สวัสดีครับผมนี่ชิวอินดี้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 ครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาเข้าป่า หาวัตถุดิบครับผมวันนี้ว่าผมจะมาหาอะไรวันนี้คือผมจะมาหาเห็ดโคลนมา ไปไปกันเข้าป่ามา เออลืมบอกครับอาวุธผมนี่ครับผม มีดครับเอาไว้ใช้เห็ดครับหามีด เดี๋ยวกันนะ ข้างในดีอะ เอานี่เอา มาเดี๋ยวมา วันนี้ก็มากับตากล้องแอดชิวนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับแอดชิวจะมีช่องนะครับผม
Wow.
หอยหอย มีแต่หอยครับ
มีแต่หอยกับรอยยิ้มครับ
ป่าไม่ใหญ่ ป่าไม่ใหญ่ครับแต่ผมว่ามีเห็ดแน่นอน เดี๋ยวเข้าป่า เฮ้ยต้นมันมาได้วะ ต้นมัน กินได้ กินได้ โอ้ ไปเอาขยะมาทิ้งนี้ ประเทศไทยจะเริ่มอยู่ มีขยะด้วย โอ้ เราไปดูในป่า ไปคุณผู้ชมไปดูกัน เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ มัน เดี๋ยวเขาต้องดูกันนะ
บอกนี้ ไม่ไม่ไม่ เอาเสียง
ไม่เป็นไรแล้วก็แปลแล้ว ดูก่อน ดูก่อนดูก่อนดูก่อน โอ้นี่นี่ใครมีนี่อันนี้ไหมนี่แบบนี้ไหม ที่นี่ไหม ดมเลยดูก่อน
คนเราคนเดียวกัน
นั่นเลย ไม่ใช่เห็ดอันนั้นมัน
ผมไม่รู้ว่าขนาดเดิม แต่เราเห็นหน้าคนนี้ก็
ผมมีอ่ะ
โอ้เราคือซอกคุณก็เลยคุณก็เลยดีกว่าเลย
หวยหวยไม่ใช่เห็ด โอ้โหลองดูกัน รูเก่าอะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เมื่อปีที่แล้วครับผม ปีนี้ยังไม่ออกเลย ยังไม่เลย
เนี่ย เนี่ย เขาก็ไม่
นะ
บอกกันหาเพื่อความสมดุลของป่าไม้ไง
แล้วข้างนี้เป็นถนนนะครับผมท่านผู้ชม ครับอ๋อ โอ้ ใช่ใช่ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ครับผม โอเคเห็ดคนเด้อ
เห็นหรือเปล่า
กินไม่ได้ครับตายเลยครับ
ฮะ ดี
เราเข้ามาในป่าครับ
ป่าตรงนี้นี้ก็ดีครับ เพราะว่ามันมีแสงดี ไอ้ฉายานี่ผมอ้างว่าอ้างกว่าแสง
อันนี้เนี่ยสุกแสนะครับ ไม่ได้แค่เนี่ยสุกแสครับเนี่ย หาอยู่ครับหาเห็ดอยู่ ไม่มีหัวไม่มีหวย ไม่มีอะไรเลยครับ อ๋อบรรยากาศก็ครับ
น่าหลับอยู่
โอ้เนี่ยครับ หลับอย่างเดียวแล้วครับตากล้อง
หลับอยู่
หลับอย่างเดียวตอนนี้สภาพไม่ไหว ต้องอาศัย
ก็คือจะหนักไปหน่อย จริงหนักก็ธรรมดาปกติเนาะไม่เยอะหนักไปหน่อย ไม่ทำบอลที่แปลก
ผมก็ดูกล้องเดี๋ยวผมไม่พอ
ดูแล้ว
หาไปเลยครับ ได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอได้ออกมาเรา
แต่ไม่ซื้อแนะนำว่า ตอนนี้กูเลย ตอนนี้กูเคยตื่นไว้มั้งเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอได้ สุดกับเต็มที่แล้วกัน
แล้วมันคิดว่าล้มแล้วเป็นเป็นโรคหรือวะ
ไปแล้ว
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ดักหากล้องแม่แม่พาดหัวเลยชอบ
เออ เดี๋ยวคนหายไม่รู้นี่ก็แบบ ไม่ได้ว่าอย่างนี้ ลงโม่ลงที่เราว่าหัว
โอ้สระหลวง ครับผม บรรยากาศครับผมธรรมชาติล้วนๆ
บรรยากาศได้ตกปลาเลยนะครับ
นี่แค่เอาเกี่ยวในแอดครับผมแล้วก็เอาแอดตกปลาไปเลยครับผม ถ่ายผมด้วยอ่ะ
สาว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 
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย ถ่ายเลย
จะมาบังคับปุ๊บ ไปเขาจะลบปุ๊บเอาไปเขาดิ
เออ เอาดิเอาดิเดี๋ยวมีมีดจะไม่
ฮะ
มีมีดจะไม่เสียบมีดมีดต้องอีกที่เราแมนเนี่ย ไปมาจะส่งหน่อยไหม
เอาสิ ยังไงก็ ตรงนี้หรอ
ฮะ
ตรงไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
ไปไปกันเลย ขอบคุณหน่อยไหมพี่ พูดต่อยอะไร แฟนเขาพวกนี้ ไม่ได้ส่งจะมีแบบ
ข้าวโพดข้าวโพด
แล้วก็ หาหมายไปเรื่อยครับผม หาป่าที่มันน่าจะมีเห็ด เดี๋ยวเราจะลงแถวนี้นะครับผม หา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 ตะเข้าโอ้ยตะเข้ามาแล้วเหรอ
อันนี้เรากันก่อนนะครับผม รู้สึกเรียกได้
มันตรงมีแปะเข้าเนี่ยมันโอ้แปะเนี่ยก็ได้ แน่ๆเชื่อไปมีโนครับมี มีในตอนนี้ไอ้ตอนนี้เราหมายครับหมายที่อะไรเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยที่โค มีอะไรกว้างกันไหมเนี่ย มีละมีละ
ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้เลยที่นา
อืม ที่แน่ที่ร้อย
หนึ่ง
เนาะ
หนึ่งพอ
เดินไทยๆกันเพื่อเจอเฮ็ดให้มันดูที่นั่น เดินไทยกัน วิวได้เนี่ยบรรยากาศดี นัดให้กับแม่กู แต่กับแม่กู
เดี๋ยว
แต่กับแม่กู
พอไปกับยูนก็บอก
โอ้โหเนี่ยครับผม ดูครับมีเห็ดหรือเปล่าท่านผู้ชม พอพอ
แล้วเขาป้าเหรอ
ขโมยปะไม่มี
เออ
ไม่ดีนะขโมยไปกันไม่มีเฮ้ย ไม่มีวะ บนกันนี้
ถ้าเอาเดี๋ยวนักหนู
ไม่ได้
หัวห้อง
หาไปในร่มๆหาเห็ดในร่มๆกล้องเราสงสารครับผมแต่กล้องสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยครับเมื่อคืนจัดหนักครับผม เดี๋ยวต้องออกแดดไม่ค่อยได้ เพราะเป็นคนในความมืด
ครับ
เจอเห็ดนะครับเราจะวนกลับที่เก่าครับแต่เราจะอ้อมข้างครับ ไม่มีที่เดียว อ๋อสักดอกได้บ่ เห็ดที่มาให้ยากเหลือเกิน ใช่ไหม แบบนี้แล้ว โอ้ย
โพของอะไรครับเนี่ย
เห็ดยังไงดูเลยนี่เห็ดครับมีเห็ดด้วยเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเขาเรียกเห็ดเห็ดน้ำหมักหรือเห็ดแดงเราไม่รู้ครับ ตัวเล็กๆนะครับ เราจะวนครับ วนเพื่อจะกลับบ้านนี่ครับผม เห็ดที่ละครับผมมาเป็นกิโลแล้วครับ ป่าที่ท่านอุดมสมบูรณ์เลย
มันจะปฏิบัติ มันจะปฏิบัติ
ธรรมชาติครับอุดมสมบูรณ์ครับผม ดูครับดูครับ นี่ท่านน่าจะเคยมีเห็ดออกแล้วครับเนี่ย ครับเป็นหลุมไหมครับ นี่หลุมเก่าเห็ดออกครับจะประมาณนี้ครับ มันดูแค่ นี่ก็ กินน้ำไปแล้ว นี่ครับเห็ดเลยนะครับนี่นี่นี่ครับผม ไม่รู้เขานะขาวๆนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเห็ดอะไร กินไม่ได้นะครับ ไปเจอครับผมกินไป
ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ
กินไปก็ไส้แตกนะครับผม อาจจะอ้วกอาเจียน โอ้เราก็เดินมากันได้นู่นนะครับ ห้าเอเคอร์แล้วครับผมตอนนี้
ลองพักที่ อันนี้เกิดได้ พักเหนือสักหน่อย เอา
เราจะกลับไปหารถแล้ว
เออพักข้างเรื่อง ข้างเขา เชื่อห้างป้อบ่ามันเป็นคันดอยขึ้นห้างก็ตื่น
นี่อัดเห็ดเห็ดแล้ววะ โอ้มันใจของดูเห็ดอะโคตรแดงเลยแดงๆอย่างไร นี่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 มีรอยดินแตก นี่นี่นะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่มันจะมีเห็ดโคนนี่นี่ รอยดินแตกครับพี่น้องเดี๋ยวก่อน นี่นะ
เราฟันไว้เราฟันเราฟัน
เฮ้ย
มีเปล่าเอ้ยมีเปล่าเอ้ย
รอยดินแตกอะ เนี่ยมันจะขึ้นนะเนี่ยตรงนี้ครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีรอยดินแตกครับ
จำที่ไว้จำที่ไว้
อืมจำไว้จำไว้
ตั้งจุดแลนด์มาร์กไว้กัน
เลนแมทสร้างเลนแมท สร้างเลนแมทนี่นี่ดูตรงไหนใช่ไหม ใช่ไหมเลนแมทโอ้นี่ นี่ครับเรามีบ้าง
ทำเลย ไปฟันเลย
เราจะฟันเฮงมีดหักนะมึงแอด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 มาได้มาได้ มีดจะหักมีดจะหักพอพอพอ มีดมันหลวม พอแล้วพอแล้ว พอ มีดมันจะหักมีดมันหลวม
โอ้นี่มาดูบ้าง
แต่ไม่รู้นี่ครับอะไรเห็ดน้อยน้อย เนี่ยนะเห็ดเห็ดแล้วก็ไม่รู้ มาดูพรุ่งนี้ครับผมเขาแค่ไปเด็กครับผม บอกพรุ่งนี้วันนี้ไม่ออก
ต้องไปดูทุกวัน เชื่อ
ต้องมา
หนึ่ง หนึ่ง
รดน้ำใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยตรงนี้
หนึ่ง แต่ว่าเขามีต่อหลุมวะ
นะ
ต่อหลุม
เฮ้ยแย่นะเว้ยไม่มีไม่มี ไม่มีตอนหลุม ครับผมคลิปนี้ผมก็ออก ตามล่าหาวัตถุดิบครับคือเห็ดโคลนนะครับแต่ก็ไม่ได้ครับผมเพราะมันยังไม่ออกเดี๋ยวผมจะมาซ้อมอีกสักสองสามวันให้ดินมันแห้งก่อนนะครับ ตอนนี้ดินมัน ดินมันมันยังเปียกอยู่ครับผมมันไม่เงาครับบ้านภาษาบ้านผมเพราะมันบ่เงาอ่ะ มันบ่แห้งอ่ะ ดินมันอันนี้มัน ยังไงอ่ะ มันไม่แห้งเดียวมันชุ่มเห็ดมันไม่ออกครับมันต้องให้ดินแห้งๆอากาศร้อนๆนี่ครับสักสามสี่วันหรือห้าวันนะครับผมผมจะไปหาใหม่นะครับโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผม